เข้าพิธีบวชแบบเรียบง่ายไปแล้วนะคะ นักธุรกิจหนุ่มเป๊ก สัณณ์ชัยผู้เป็นสามีของคุณธัญญ่า ธัญญาเรศค่ะ ก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ออกมาแจ้งว่าเตรียมเดินทางเข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์นะคะ ล่าสุดเมื่อวาน 14 สิงหาคม คุณเป๊กก็บวชเป็นที่เรียบร้อย ณ วัดป่าดาราภิรมย์ พระอารามหลวงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ได้ฉายาว่าปัญญาชโย โดยมีเพียงครอบครัวและก็เพื่อนสนิทที่เดินทางไปร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ค่ะ ทางด้านของธัญญานั้นก็มาร่วมปลงผม แล้วก็เผยภาพบรรยากาศในพิธีออกมาให้แฟนๆ ได้ติดตามกันด้วยนะคะ ส่วนเธอก็เขียนแคปชั่นระบุเอาไว้ค่ะว่า ขออนุโมทนาบุญกับหลวงพี่เป๊ก หรือพระปัญญาชโยนะคะ ทางด้านแฟนคลับและเพื่อนในวงการนั้นก็เข้ามาคอมเมนต์ร่วมอนุโมทนาบุญกับพระเป๊กกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ